สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ การสู้คดีเพื่อคนที่เป็นรองมันไม่ง่ายเลยครับ ยิ่งบางครั้งลูกความเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคดีได้รับความสนใจจากประชาชนแรงกดดันทั้งจากสังคมและข้อกฎหมายต่างๆเป็นสิ่งที่ลูกความและทนายต้องแบกรับ แต่สิ่งหนึ่งที่มีค่าและมีความหมายต่อชีวิตการเป็นทนายของผม คือการที่ลูกความได้รับความยุติธรรมจากคดี และสิ่งที่ผมมีให้ลูกความทุกคนคือผม จะไม่ทอดทิ้งคดี และ สู้ไปจนถึงปลายของอุโมงค์ ถ้าคิดจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันแล้ว ชนะก็ชนะไปด้วยกันเจ็บก็เจ็บไปด้วยกันครับ สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายและทีมงานทุกท่านสู้ไปด้วยกันค่ะถัดมานะครับบอกว่า นึกถึงภาพทนายตั้มหมวดจรูนและป้าลาวัลย์เหมือนกันเดะเลยค่ะภาพนี้ถัดมานะครับบอกว่าจะสู้ไปด้วยกันจากใจคนใต้ แหลงไหลให้เทือนชู่ชู่ถัดมานะครับบอกว่า รักและศรัทธาทนายตั้มเสมออ่านโพสต์นี้แอดคมน้ำตาซึมทนายตั้มไม่เคยเจอกันอายุน้อยกว่าแต่ทำไมคนอายุมากกว่ารักและศรัทธาได้อย่างมากมาย รักแล้วรักเลยตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกเส้นทางของทนายตั้มค่ะถัดมานะครับบอกว่า แต่ดีที่ฝั่งพี่ตั้มไม่ทิ้งลูกความแต่บางฝั่งน่ะหาแสง พอจวนตัวก็ทิ้งเขาครับ ค่อยดูฮ่าฮ่าฮ่า การมองคดีหรือสิ่งที่เกิดขึ้นคนมักจะมองแค่เปลือก ผล มันมองที่แก่นครับ เมื่อเปลือกถูกกระเทาะเนื้อแท้จะปรากฏครับถัดมานะครับบอกว่า พี่เคยพูดกับแฟนว่าทนายตั้มทำทุกอย่างให้ลูกความจริงๆ ให้อุ่นใจคลายกังวลปกป้องลูกความไม่ผิดและถูกรังแก ศรัทธาลูกผู้ชายคนนี้ที่สุดถัดมานะครับบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วอบอุ่นเสมอสู้ๆค่ะ ทนายของประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ #วิเคราะห์ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ จุดพลุฉลองหมายจับชัยพลครบ1เดือน ดังระเบิดระเบ้อ กระหึ่มก้องไปแล้วเมื่อหลายวันก่อน พอสิ้นเสียงหมดแสงทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะเดิม เงียบเชียบแทบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ว่าสำนวนไปถึงไหน ใกล้สำเร็จหรือยัง และที่สำคัญ ผ่านฝากขัง มาหลายผลัดแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีหมายเรียก นำตัวชัยพลส่งอัยการเลย ทั้งที่การร้องขอสอบเพิ่มของฝ่ายชัยพล โดยทนายษิทราได้สอบสำเร็จไปแล้ว สำนวนที่ทำมาเป็นปี น่าจะมีทุกอย่างครบถ้วน ยังไม่คลอดสักที อีชั้นละกลัว มันจะตายทั้งกรมจริงๆ ฮ่าฮ่า อย่างไรเสียทางทีมตำรวจ ฝีมือเยี่ยม คงต้องเร่ง จ้ำกันเต็มฝีจักร เพราะฝากขังได้7ผลัด หากอาทิตย์หน้ายังไม่เรียก ชัยพลไปนำส่งอัยการ เกรงว่าเหลือเวลาให้อัยการดูสำนวนเพียง1เดือนเศษ ท่าทางจะไม่ทัน เพราะที่ตำรวจยังทำมาเป็นปี จะเร่งให้อัยการตรวจสำนวนหนาเตอะ หลักฐานเพียบ พยานพรึบ ในเดือนเดียว คงจะยาก งานนี้อีชั้นว่า ครบ7ผลัด แล้วน่าจะยังไม่เสร็จ หลุดฝากขังแน่นอน เอาใจช่วยทางตำรวจ ให้สรุปสำนวนไวๆนะคะ หลุดฝากขัง ไปละขายหน้าแย่ เว้นแต่ว่าจะจงใจถ่วงให้อัยการเหลือเวลาน้อยๆ แล้วบีบให้อัยการสั่งฟ้องไปก่อน ค่อยตรวจสำนวนทีหลัง อย่านะ บดีหาทำเด้อค่ะ บุหลัน บลนสี ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ มีคนดีคนหนึ่งบอกทนายพูดตลกล้อเล่นไม่น่าเชื่อถือ ทนายพูดเหน็บแนม ผู้สาวขาเลาะกย15กับผิด แต่คนพูดลืมคิดนะว่า ทนายอยู่เฉยๆ ไม่ได้ว่าใคร ทนายพูดตลก พูดเล่นบ้างน่ะ ผิดอะไร น่าเชื่อถือหรือไม่ มันอยู่ที่การทำงาน ทนายบางคนก็พูดเล่นจุกรูจุกรู เขาก็น่าเชื่อถือว่าเป็นนักกฎหมายนะ เขามีฝีมือ ผมไม่ได้มองคนแค่เปลือกเหมือนคุณนี่นา อย่ามาตีฝีปากเลยทนายอย่างผมมีงานทำละกัน ไม่ว่างเหมือนคุณ อคติกับคนอื่นตลอดเซ็งเป็ดปูนปูน ปลอคนพูดก่อนด่าคนอื่นหันไปดูสันดานตนเองเวลาด่าคนอื่นด้วยนะขอรับว่ามันดีแค่ไหนอุ๊ยขอโทษนะลืมตัว ด่าหมาสภ.จนได้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ความน่าเชื่อถือของคุณทนายคือ ไม่เคยพาลูกความไปฟ้องใครเล่นๆและไม่เคยไปฟ้องใครเรื่องไร้สาระ และมีแต่ทำประโยชน์ช่วยเหลือ ให้คำแนะนำชาวบ้าน ในด้านกฎหมายไม่เคยรังแกใครถึงแม้เราจะไม่เคยเจอกันและพูดคุยกันดิฉันก็สัมผัสได้ว่า คุณทนายเป็นทนายความที่น่าเชื่อถือ และน่ารักสำหรับดิฉันค่ะถัดมานะครับบอกว่าทนายสมเกียรติเป็นทนายมีงานมีการทำล้นมือนะจ๊ะ ไม่มานั่งชุกรูเล่นๆไปวันๆเด้อทนายดีมีคุณภาพ คุยเล่นบ้างขำบ้างก็ไม่เห็นแปลกเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่แปลกคือคนที่จ้องจับผิดคนอื่นนี่แหละ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับพ่อแบมพยานเด็ด ใครได้ประโยชน์บ้างฮิพ่อแบมบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนบ้านลุงพล แต่หน้าบ้านพ่อแบมมีสวนยางบังกั้นอยู่ จึงมองไม่เห็นบ้านพ่อแบม วันที่ 11 พฤษภาคม 63 นายแบมบอกเห็นลุงกรีดยางเวลา 9:20 น.จากภาพบนซ้ายเวลา 9 นาฬิกา นายแบมได้ยินเสียงเด็กร้องห่างบ้าน 160 เมตร พอเวลา 9:10 น.เห็นผู้ชายเดินไปที่ซุ้มกอไผ่ซึ่งห่างบ้าน 200 เมตร จากนั้น 9:20 น.หันไปทางขวามือเห็นลุงพลกรีดยางห่างไป 160 เมตร แต่ลุง บอกเวลานั้นยังอยู่ที่สวนยางห่างไป 2 กิโลเมตร นายแบมจำเวลาผิดจึงไม่ตรงกัน ต่อมา 9:45 น.นายแบมพูดว่า พ่อน้องเดินมาบอกน้องหาย แต่พ่อน้องบอก ไม่ได้มาเพราะไถนาอยู่ ใครโกหกอีกแล้ว หลัง 10 โมง มีการรวมตัวของชาวบ้าน 2-3 หมู่บ้าน เกิน100 คนเพื่อค้นหาน้อง ธรรมชาติของทุกคนต้องไปดูจุดที่สงสัยที่สุดก่อน แน่นอน นายแบมและชาวบ้านรีบไปมองหาน้องที่ซุ้มกอไผ่และรัศมี 100-200 เมตร รอบบริเวณนั้น แต่ไม่พบ นายแบมอย่าพูดนะว่า ไม่ได้ไปดู เพราะจะประหลาดมาก ที่ไม่ค้นหาจุดที่ตัวเองสงสัยที่สุด ถ้าไม่ไปดู คือกุเรื่องขึ้นมา เป็นอันว่าน้องไม่ได้ถูกลุงพาไปทิ้งที่ซุ้มกอไผ่ และทิ้งที่อื่นๆบริเวณเชิงเขา เนื่องจากชาวบ้านเกิน100 คน เดินหน้ากระดาน ปูพรมค้นหาทั่วแล้ว อีกทั้งน้องยังมีชีวิตเดินได้ ร้องไห้ได้ นายแบมและชาวบ้านจะไม่ได้ยินเสียงน้องเชลหรือไร สรุปแล้ว ลุงพลไม่ได้อุ้มน้องมาทิ้งให้อดอยากตามที่ตำรวจชื่อสุวัฒน์พูด ส่วนสุวัฒน์เพื่อนผมที่เป็นวิศวกร เขามีเชื้อจีน ผิวขาวนิสัยดี เรียบร้อย มีศีลธรรมตรงไปตรงมา ตอนนี้เพื่อนสุวัฒน์เลิกทำงานกลับไปพักผ่อนดูแลสวน ทำสวนผลไม้แถวสามพรานแล้ว เป็นอันว่าพ่อแบมคือพยานเด็ดของตำรวจ กับพ่อแม่น้องชมพู่ตอนเริ่มต้น แต่ตอนจบเขาคือคนฟอกขาว ให้ลุงพลชนิดที่ทุกคนคาดไม่ถึง เพราะค้นหาน้องในซุ้มไผ่ก่อนลุงกลับจากส่งพระแล้ว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ